TU26 สีส้มสดใสสวยงาม มีตำหนิเล็กน้อย ชุดครอบ แข็งเงาวับ เป็นงานเกรด A เลย มั่นใจครับเสื้อลูกสวย ชุดแถมอยู่นี่คาบูแถมไป น็อตมีให้ด้วย งานเกรดครับตัวนี้แข็งเงาวับเลย เสื้อลูกยังสวยครับ แข็งไม่บิ่นไม่แตกไม่หัก สภาพดีครับ ใส่หัวเทียนให้ไป เดี๋ยวแถมคาบูไปด้วย ลองไฟ เดียวติด ง่ายๆเลย เอาไปของเล่น ปั๊มใหม่ ลูกแยก คาบู1ตัว ครับ ใช้งานได้แน่นอน น็อตไปด้วยเผื่อไม่มี คลาสหนาอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวลงราคาให้ ไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ